ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน
ขอบคุณต้นแบบดีๆในการทำงาน และขออวยพรให้พี่มีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
ครูติ๋มอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าว่างๆครูติ๋มมาเยี่ยมพวกหนูบ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย รักครูติ๋มนะคะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกษียณนะคะครูบุภาค่ะ หนูต้องขอบคุณครูบุภามากๆเลยนะคะสำหรับทุกความห่วงใยทุกข้อคิดดีๆที่ครูบุภามีมอบให้กับหนูมาโดยตลอด และหนูก็ขอขอบคุณแทนเด็กๆนักเรียนทุกคนด้วยที่ครูบุภาคอยมอบความรู้และคอยสอนให้เด็กเหล่านี้เป็นคนดีนะคะ ที่สำคัญหนูขอให้ครูบุภามีความสุขมากๆเลยค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ และอย่าลืมแวะมาหาพวกหนูที่โรงเรียนบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อจากนี้ก็ไม่ต้องเครียดมากกับนักเรียนแล้วนะครับ ขอให้ครูประนอมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่มีโรคภัยใดๆมาถามหานะครับ ถ้าว่างๆแวะมาหาน้องๆได้ทุกเมื่อเลยนะครับผม
ในวาระเกษียณอายุราชการของพี่มาลีนะคะ หนูขออวยพรให้พี่มาลีมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้พี่มาลีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักพี่มาลีนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครูติ๋ม ขอให้สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ คิดถึงพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะคุณครู แล้วให้คุณครู สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วคุณครูค่ะ
สวัสดีครับครูบุภาอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ ไว้ว่างๆมาหาพวกเราได้นะครับ รักและคิดถึงครูบุภาเสมอนะครับ บ๊ายบาย รักนะครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภัทรพลนะครับครูประนอมใกล้จะเกษียณแล้วผมขอให้ครูประนอมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้โควิดมันเยอะนะครับ ให้ครูขอให้ครูประนอมใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่คอยสอนวิชาภาษาไทยพวกหนูแล้วก็ขอให้คุณครูมีความสุข มากๆนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน เรื่องราวในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะพบอะไรไม่รู้ฉันเองยังหวัง แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้คือใจของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ เสมอ เมื่อนึกถึงวันดีๆที่ผ่านมา ก็อยากจะย้อนวันเวลาไปอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจากนี้เราจะไม่ได้เจอ แต่รู้เอาไว้เสมอแม้เราจะห่าง แต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือใจของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกันอีกไหม ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกั อีกไหม แต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือใจของฉัน